สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีสิงห์ประจำวันที่ 19-25 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ คุณจะมีความเข้าใจในธรรมชาติ สามารถควบคุมนะคะ สามารถจัดแจง ผสมผสาน หรือให้ความหมายนะคะของชีวิตสิ่งรอบตัวมากขึ้น ด้านการงานสัปดาห์นี้นะคะ คุณจะใช้เหตุใช้ผลโดยเฉพาะการมีความสามารถในการติดต่อสื่อสาร การพูดคุย การเจรจาต่างๆ จะให้โชคนะคะ ส่วนด้านการเงิน ช่วงนี้ก็จะมีโชคดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ มีความสามารถในการหารายรับเป็นพิเศษ หรือมีโอกาสที่จะได้รายได้เสริมอื่นๆเพิ่มเติมเข้ามา จากการเรียนรู้การทดลองนะคะ หรือการได้รับโอกาสใหม่ๆเช่นกัน ส่วนด้านสุขภาพ ช่วงนี้เกี่ยวกับการใช้สมองคิดมากคิดเยอะนะคะ หรือว่าคิดเรื่องงานเรื่องชีวิตต่างๆ ก็ต้องมีการบำรุงตัวเอง บำรุงวิตามินนะคะ บางรายเกี่ยวกับการปวดหัวปวดเส้นประสาทต่างๆ อาจจะต้องมีการตรวจเช็ค ส่วนคนโสดนะคะ สัปดาห์นี้ความรักมีความตื่นเต้นนะคะ มีโอกาสพบรักที่รวดเร็ว ดึงดูดกันนะคะส่วนท่านที่มีคู่แล้วก็เหมาะกับการเริ่มต้นชีวิตรักนะคะ การทดลองทำ การเรียนรู้สิ่งต่างๆร่วมกัน เป็นความรักที่ท้าทายน่าสนใจนะคะ แล้วก็จะทำให้เป็นพลังที่ดีสำหรับชาวสิงห์ในสัปดาห์นี้ค่ะ คุณสามารถเลือกรับชมคอนเทนต์อื่นๆในช่องเราเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ด้านข้างนี้หรือหากคุณมีความคิดเห็นสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลย เรายินดีรับความคิดเห็นของคุณ หรือติดตามเราเพิ่มเติมพิมพ์ค้นหา KarmicKensho เพจ Facebook หรือแอดเพิ่มเราเป็นเพื่อนได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง KarmicKensho ของเราด้วย และพบกันในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ